เป็นคนดีหรือยังมึงอ่ะฮะ มึงเป็นคนดีหรือยัง ฮะ ไอ้หมอนี่
ไม่ได้
ฮะ
บอกไม่ได้เว้ยรอบนี้มันไม่ดี
ไม่รอบที่แล้วก็ให้มึงเป็นคนดีไม่ใช่เหรอมึงอ่ะฮะ
กูมีลูกพี่ใหม่แล้วเว้ย
อ๋อลูกพี่ใหม่ลูกพี่เก่าไม่อยู่หาลูกพี่ใหม่ไหนลูกพี่ใหม่มึงอยู่ไหน มึงจะบอกไหม มามึงดูลูกมึงดูเพื่อนมึง มึงดูเพื่อนมึง มึงจะบอกไหม สวัสดีครับผมตั้ม ที ยู เอ็ม ครับทุกคนซึ่งตอนนี้นั้นทุกคนผมก็ เข้ามาอยู่ในป่าครับทุกคนแล้วก็วันนี้ก็เป็นช่วงเช้ามากเลยนะที่ผมเข้ามาก็เป็นเวลาแปดโมงเกือบจะเก้าโมงแล้วแหละแต่วันนี้ทุกคนผมจะกลับเข้าไปดู ทุกคนยังจำไอ้คนเลี้ยงผีได้ไหมที่มันมีหุ่นพยนต์ประมาณ สองสาม ตัวผมก็จะกลับมาดูพวกมันนะว่าพวกมันยังอยู่ไหมเพราะว่า ล่าสุดนะครั้งที่ผมมาหามันนะเป็นครั้งสุดท้ายนี่ก็คือครั้งที่มาเจอพวกมันแบบว่าสภาพแบบหิวเลยแบบไม่มีอะไรกินนะเพราะว่าลูกพี่มันไม่อยู่ส่งอาหารให้พวกมันกินนะทุกคน ไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะเข้าไปหรือว่าเข้าไปจะเจอพวกมันไหมก็ไม่รู้นะทุกคนโอเคครับทุกคน ก่อนนะครับรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยทุกคนไปรับชมคลิปกัน นี่เลยนะทุกคนผมก็ ใช้กล้องตัวใหม่ผมนะเพราะว่าผมสั่งมาไม่รู้ว่ามันจะถ่ายคลิปได้ดีไหม ผมก็อยากจะลองมาดูนะ แต่มันต้องดู ทุกคนก็ลองเช็คกันหน่อยว่ากล้องตัวนี้แบบ มุมมองมันเป็นยังไงเพราะว่าผมก็ นี่ก็คือใช้ครั้งแรกนะแต่มันรู้สึกว่าคล่องดีนะทุกคนเพราะว่ามือเราทั้งสองก็ ว่างเลยเราไม่ต้องถืออะไรเลยมันรัดในอกเรานะ แต่ผมกลัวว่ามันจะสั่นเพราะว่าตอนผมเดินไง ถ้าสั่นก็ต้องขออภัยด้วยทุกคน เพราะว่าผมลองถ่ายดูแล้วมันก็ออกจะสั่นแต่ก็ ไม่มากเท่าไหร่เนาะ เราต้องพยายามรัดให้มันแน่นๆ เหมือนผมจะได้ยินเสียง แต่ไม่รู้ว่าคือเสียงอะไร พอปรับกล้องขึ้นนิดนึง ไอ้ตรงเนี้ย ตรงนี้นะที่ ผมเคยเข้าไป คือใช่ไหมผมจำไม่ค่อยได้เพราะว่าเรา ไม่ได้มานานนะทุกคน ก็จะหลงลืมกันบ้างนะ ผมรู้แค่ว่าขึ้นไปทางนี้แล้วก็ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปแล้วก็ ก็เลี้ยวขวาก็อีกหน่อยก็เจอเลย คนจะขึ้นขึ้นสุดนี้แล้วก็เลี้ยวขวาเลย ตรงนี้เนาะ พูดถึงนะนะทุกคนเรา เข้าป่าช่วงเช้าใช่มันก็จะดีเนื่องจากก็อากาศมันดีแล้วก็มันก็ไม่ร้อนจนเกินไปนะ ก็ถือว่าพอดีอ่ะ พอร้อนก็คือร้อนไม่ไหวแต่พอแบบไม่ร้อนนี่คือ อากาศแบบดีนะ เนี่ยก็ เข้าป่ามาคนเดียวทุกวันเลยนะทุกคน พูดถึงนะผมก็ พูดถึงก็หาเพื่อนเข้าป่าได้นะอย่างเช่น เจ้าหมวกดำหมวกดำแล้วก็ ไอ้หมวกแดงเนาะ ไอ้บุญน้อยนี่คือยังนะทุกคนยังนะต้อง ดูมันก่อนเพราะว่าล่าสุดใช่ไหมน้องหมวกดำอะ ไปหามันก็คือ ลูกอะไปตามหาพ่อแต่ไม่รู้ว่าใครสิงร่างพ่อไว้นะทุกคน แบบผมดูในคลิปนี้ ผมตกใจเลยนะว่าทำไมไอ้หมวก ทำไมบุญน้อยอ่ะถึงได้เป็นอย่างนั้นนะเพราะว่า ผมก็ไม่เคยเห็นมันเป็นอย่างนั้นเลยจู่ๆก็เป็น ตัวมันนะนะเหมือนมีคนอื่นมาสิงร่างเท่าที่ผมดูในคลิปอะนะ เหมือนแบบโดนสิงร่างไว้อ่ะ ในตัวนี้แบบไม่ใช่ตัวเองคือแบบพูดเป็นคน น้ำเสียงคนอื่นอะไรคนอื่นหมดเลย เท่าที่ผมลองฟังนะไม่ใช่บุญน้อยแน่นอน ลูกมันก็พูดแบบ แต่มันต้องหาวิธีช่วยมันนะ น่าจะลง น่าจะลงไปทางนี้นะ ลงทางนี้แล้วก็เลี้ยว ซ้ายขึ้นไง คือวันเนี้ย ที่ผมใช้ขาตั้งกล้องนี่คือผมว่ามันน่าจะสะดวกกว่าเพราะว่า เราใช้มาใช้อะไรนี่ง่ายเลยนะเราไม่ต้องมาถือทุกคนแต่มันจะมีข้อเสียก็ตรงที่ มันจะออกจะสั่นไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ พอสั่นแรงก็ประมาณนี้ทุกคนเห็นไหม มันก็จะประมาณนี้เลย มันดีก็ตรงที่มือเราว่างหมดอะแต่มันข้อเสียมันมีหลายอย่างนะทุกคนมันก็มีข้อเสียไปหมดเลยนะของพวกนี้ ทั้งตอนที่เราล้มมันอาจจะหลุดหรือว่าอะไรก็ได้นะ นี่ตรงนี้เลย ก็คือจุดนี้แหละ ที่ มีคนแบบผ่านไปผ่านมาเยอะมากเลยนะจุดนี้เพราะว่า มันทั้งขึ้นมาทางนี้ แล้วก็ไปทางนี้แล้วก็ ทางนี้ก็คือเป็นเหมือนสามแยกนะ ต้นไม้ต้นนี้ก็เป็น ตรงกลางอ่ะ ก็เป็นทางแยกไป ผมจะขอเข้าไปแบบเงียบๆนะ มันมีเสียง มีเสียงทางทางด้านหน้านะ ผม เฮ้ย ทุกคน ทุกคนเจอต้นไม้ต้นนี้ไหม ตรงนั้นอะ ประมาณแถวๆนั้นอะนะ มันเป็นรอยปืนนะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะดูออกไหม ก็ เป็นรอยกระสุนปืนนะ ดีแบบมันมายิงกันยับเลยอะ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนมายิงนะแต่ดูจาก รอยยิงแล้วใช่ไหม น่าจะมี จำพวก ลูกซอง นะดูดิแบบ อันนี้คือทุกคนดูได้เลยนะว่าเป็นกระสุนปืนแน่นอน เห็นไหม ประมาณนี้เลยเหมือนมีคนมายิงนะ เหมือนเหมือนมีคนว่ะ มองมาด้วย เฮ้ย พวกมึงยังมีชีวิตอยู่เนาะ กูคิดว่าไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ซะละ ก็ใช่อะสิกลับมาดูพวกมึงไง เป็นคนดีหรือยังมึงอะฮะ มึงเป็นคนดีหรือยัง ฮะ ไอ้หมอนี่ ฮะ
บอกไม่ได้เว้ยเรา
ไม่รอบที่แล้วก็ให้มึงเป็นคนดีไม่ใช่เหรอมึงอะฮะ
กูมีลูกพี่ใหม่แล้วเว้ย
อ๋อลูกพี่ใหม่ลูกพี่เก่าไม่อยู่หาลูกพี่ใหม่ไหนลูกพี่ใหม่มึงอยู่ไหน เรียกมาดิ โอ้โหมดเยอะ
เอา
ทำไมเพิ่งอยู่แบบนี้มดเยอะจังวะ ไหนลูกพี่ใหม่มึงเรียกมาดิ
เขาไม่อยู่
นี่ดูดูดูมองนี่ คุ้นๆนะมึงเนี่ย แต่ตัวนู้นนี่ผมจำได้ตัวที่แล้ว เฮ้ยแต่ผมดูนะทุกคน มันคล้ายๆกับ ทุกคนจำไอ้จอมขมังเวทได้ไหมคล้ายๆลูกน้องพวกมันเลย มั้งลูกพี่มึงชื่ออะไรวะอยู่ที่ไหนฮะ
กูไม่บอก
ไม่บอกเหรอ ฮะ
มันจะ
มึงจะบอกไหม มามึงดูลูกมึงดูเพื่อนมึง มึงดูเพื่อนมึง มึงจะบอกไหม ฮะ
กูบอกว่าบอกไม่ได้
ระหว่างมึงจะบอกลูกพี่มึงกับโดนกูทืบ ไม่ต้องหนีหรอก มึงจะหนีไปไหน ไอ้หมอนี่ มึงจะเอาไหมฮะ มึงจะเอาไหม ไปต ไปตามลูกพี่มาเลยมาไป ไอ้พวกนี้นี่มันยังอยู่นะทุกคนเพราะว่า มันบอกว่ามันได้ลูกพี่ใหม่ เออ มันได้ลูกพี่ใหม่นะเพราะว่า ลูกพี่เก่ามันนี่ไม่อยู่ส่งอาหารหรือว่า คอยให้อาหารพวกมันละ ตรงนี้ก็ดู มีร่องรอยการ ก่อไฟตรงนี้ด้วยนะ ว่าน่าจะมีคนมาบ่อยอยู่นะตรงนี้เนาะ เฮ้ย มึงมาคุยกับกูก่อนเร็ว กูถามว่าลูกพี่มึงอยู่ที่ไหน
ลูกพี่นี่นะ
มึงก็ตอบกุนตีนดีนี่ ลูกพี่มึงอยู่ที่ไหน ตรงนี้มดโคตรเยอะ อะไรนะ
เอาเขาเขา
มึงอย่ามาเลอะเทอะกับคำตอบพวกนี้ดิ
เอาเชื่อมึง เชื่อเองนะแต่มึง
เขาสองเขาคือ คืออะไรมึงเขาสองเขาคือ
เดินขึ้นไป มันจะมีภูเขาสองลูก มึงก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆ
มึงไปหลอกลูกพี่มึงซะ
มันมีภูเขาลูกหนึ่งที่จะมีถ้ำ
ทำอะไรมึง
ลูกพี่ไปอยู่ในนั้น มึงชมไม่ค่อยนึก มึงไม่ต้องรู้เยอะหรอก
ถ้ำเหรอ
มึงจะให้กูบอกลูกพี่เรื่องอะไร
กูอยากเจอหน้าลูกพี่มึงไง แล้วคืนในถ้ำที่มึงว่านี่อยู่ที่ไหนวะ
ขึ้นเขาไป ขึ้นเขาไป
เขาไหน
มึงเดินไปข้างหน้านู่นแล้วก็ไป
ไหนมาคุยกับกูใกล้ๆดิ มาคุยใกล้ๆมือกูดิแบบเนี้ย
มึงไม่ได้หรอก ล่ะ
พวกมึงนี่ยังมีชีวิตรอดอยู่นะกูว่าสุดยอดว่ะ มึงหาลูกพี่ได้ยังไงวะ ฮะ
ลูกพี่กูให้กู ข้าวกิน
แล้วก็
ขนมพวกน้ำ
อ๋อ ดีไหมลูกพี่มึงอะ
ดี มึงเห็นไหม
ดี ดียังไงวะ
มึงมึงเห็นไหมหน้าพวกกูเนี่ยลูกพี่คนใหม่ทำให้พวกกูขาวแล้วเนี่ย
อ๋อ เออทุกคน ทุกคนจำได้ไหมเพราะว่าหน้ามันอะตอนแรกนะมีสีดำเนอะ ผมเคยคุยกับมันอยู่ว่าหน้าพวกมันอะทำไมดำอย่างนี้เพราะว่ามันก็จำไม่ได้เพราะว่าเออ อ๋อลูกพี่ทำให้ข่าวเหรอ
ใช่
ลูกพี่มึงช่วยยังไงวะกูถามขอถามเลยตอนนี้หน้ากูก็ดำวะ เขาใช้ครีมเหรอหรือว่าอะไรฮะ
ไม่รู้ลูกพี่หรอก เขาทำให้พวกกูสลบไปก่อน เดี๋ยว พวกเดี๋ยวพวกกูรู้
เดี๋ยวพวกกูรู้คืออะไร อ๋อไม่รู้สูตรว่างั้น
พวกเออใช่พวกกูไม่รู้สิ
ยา เออ มา น้ำทิ่มไปดีควาย มา มานี่เร็ว
ปล่อยทำไมวะ
มาหาพ่อเร็วลูก มึงไม่ต้องหนีกูไปไหนหรอกกูแค่จะมาดูพวกมึงไงว่าพวกมึงยังมีชีวิตอยู่ไหม ก็ยังเหนียวยังอึด ยัง ยังถึกยังโอเคนะ นี่นี่นี่
มึงดูตอนนี้เหรอ
มึงอย่ามาแพ้มั่ว มึงฟังกูนะ ไปบอกลูกพี่มึงนะไอ้หนู ไปบอกลูกพี่มึงนะจำหน้ากูไว้มึงก็ไปบอกลูกพี่มึงอะ ก็เดี๋ยว นั่น
บอกเรื่องอะไรวะ
ก็นั่นแหละบอกเถอะ นะพวกมึงสองคนอะ บอกลูกพี่มึงก็ได้ว่าเดี๋ยวกูมาหาใหม่กูอยากรู้จักบอกแค่เนี้ย ผมอยากรู้นะว่า โอเคนะ ไหนมามานี่ก่อนมาลงมาลงมา
มึงอยากรู้จักลูกพี่
ใช่ไง
มึงอยากรู้จัก
อยากรู้จักทำไมวะ
เดี๋ยวหนักใจ
อ๋อ ให้นี่เลยมึงอะ แล้วมึงเนอะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอพวกมึงอะ คือมันกวนตีนด้วยนะทุกคน มันพูดว่าอย่ารู้จักตอนแรกผมก็งงว่าทำไมอย่ารู้จักว่าแบบ อาจจะแบบ แข็งแรงหรือว่าโหดอะไรแบบนี้ไหม อย่ารู้จักเดินหนักใจ ไอ้หมอนี่มันมีว่ะมันมี มันมีมุกมันนะไอ้หมอนี่ ก็ประมาณนี้นะทุกคน คือ ผม ไม่คิดเลยว่าพวกมันนะนะ ยังจะมีชีวิตอยู่เพราะว่าครั้งที่แล้วนี่คือผมเห็น พวกมันในสภาพแบบหิวแบบ ก็ประมาณเจียนตายนะแบบใกล้แล้วอะ ถ้าไม่ได้กินอีกวันสองวันก็ไม่น่ารอดนะแต่ ไม่รู้ว่าไอ้หมอนั่นมาเจอได้ไงนะมันได้ ไอ้พวกนี้ไปเป็นลูกน้องเลยอะ ก็ถือว่าโชคดีของพวกมันนะแต่ถ้าพวกมันยังทำ ยังอยู่กับลูกพี่ที่นิสัยไม่ดี ทำตัวไม่ดีนะ ก็ผมก็จะคอยจัดการพวกมันเองนะทุกคน เพราะตอนนี้คือ ผมไม่รู้ว่าลูกพี่มันเป็นคนยังไงแต่ถ้าเป็นลูกพี่แบบลูกพี่เก่านี่คือ ยังไงผมก็ไม่โอเคยังมีมีประเด็นกับพวกมันแน่นอนแหละ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนคลิปนี้ก็ มีไม่มากนะ ก็อาจจะมาดูพวกมันแค่นี้นะ ก็ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าพวกมันยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยว มาหาพวกมันต่อแล้วก็ผมจะมาสืบนี่ไงว่าลูกพี่มันคือใครนะทุกคน ก็ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยทุกคนงั้นก็เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ